นี่ครับขนุนครับที่เด็ด ตัดไปจากต้นครับ ชิมไปแล้วตัวอย่างตะกี้นี้หวานมากหวานกรอบหวานกรอบ
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินขนมมาแล้วนี่ขนมมาแล้วอ่ะ
อ่าส่งขนุนให้เด็กชายหน่อยครับ
นั่นมันเป็นไก่นี่
ให้ชิมหน่อยครับ
คั่วมัน นี่เป็นคั่ว
เรื่องมันลองพาดดูมัน
นี่ลองชิมดู
จะเอาของมา
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย โอ้โหชิมแล้วอร่อยมากเลย โอ้โหชิมแล้วอร่อยมากเลย
แล้วว่ากรอบอร่อยนะ
อืม
กินแล้วติดใจเลย
อืมอร่อยอร่อย โอ้โหคุ้มจริงนะ อืม
ดีนะพี่เอสไม่ซื้อเอาหวานนุ่นดีค่ะบอกไม่เอาไม่น้อย ติดปุริ
อืม ฮะวิธีการปอกครับขนุนครับ
ยางติดพื้นเลย
ยางเยอะแยะ เดี๋ยวก็ มาเคลียร์ออกไปมาเคลียร์ออกไป
อร่อยไหมเช็ดนุ่นอร่อยไหม
นี่ครับ
พอ พอ
กินกินได้
อร่อยพ่อกำลังกรอบเลย
กินได้ กรอบๆเลย ถ้าคนชอบก็คือกรอบ
ให้ให้พ่อชิมหมดเลย
ยังแม่ไปเอาแม่ก็นั่นตรงหัวดูว่ากินได้ไม่กินได้นะ
อ๋อ ได้
ถูกเลยแต่แบบกรอบไง
แบบกรอบนี่แหละฉัดชอบ โอ้
สุกแบบกรอบ
อร่อยครับพี่น้องครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเด็กกินเร็วขนุน
กินด้วยกันเด็ก
แย่งไปแล้วเว้ย
เด็กไงขนุน
ๆพูดถึงฉัดไม่ได้เลยพูดถึงฉัดกินไม่ได้เลยเด็กมาทันที
อ๋อ อืม
แม่เขามั่วเลยนะ
ไปเอาไปไปเอาเอาเอาซอกมาเอาไปปอกันนี้
นี่ครับ
ชอบไหม
ตรงนั้นตรงนั้นซอกดีกันเลยซอกกัดร้าน
สวยๆแบบนี้น้ำหนักห้ากิโลขนุนของเราครับพันธุ์ทวาย สีส้มๆเหลืองๆส้มๆแบบนี้อร่อยอร่อย ตะกี้ลองชิมไปดูแล้วนะครับคนละชิ้นคนละชิ้น
ไอ้ลูกนี้มันไม่สมบูรณ์เพื่อนมันบีบมันอยู่ตรงกลางไง
เหรอ อ๋อโหขนาดไม่สมบูรณ์ยังอร่อยขนาดนี้เลย
ไม่สมบูรณ์ลูกมันไม่สมบูรณ์เนี่ย ลูกข้างๆมันโตมันบีบ
ใคร
บีบตัวเล็ก
มีพื้นที่นะครับแถวบ้านก็ลองปลูกดูนะครับ เขาปลูกง่าย ได้ผลผลิตเยอะ อร่อยด้วยขายก็ได้เป็นที่นิยมนะครับ นี่แหละนี่แหละอร่อยจริงๆขนมขนุนพันธุ์ทวายนี่แหละต้นเขา วันนี้ฝนตกทั้งวันครับ พอฝนหยุดตกเราก็ มาปอกขนุนกินกัน ที่เราได้ เด็ดไว้เมื่อเช้า นี่เลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ หลายคนก็เห็นตอนมันเป็น กินได้แล้วเนาะตอนปอกไม่เคยเห็นนะ <laughs> ยากเหมือนกัน หอมมากเลยนะ ฮ่าฮ่า อร่อยเต็มชาม อร่อยมากๆกับขนุนไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา